สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Ichiban Kuji ของ Evangelion กันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ไปซื้อมานะ กาชามานะครับ ก็สุ่มมาแล้วเนี่ย ได้แต่รางวัล F G และ H มาเลยครับ โอ้โห เสียไปหลายนะ แต่ว่าได้รางวัลแค่นี้มานะครับ แต่ว่าถามว่าสวยไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าสวยเปล่าครับผมอย่างแรก รางวัล F ครับผมจะเป็นประโยคสำคัญของ Evangelion นะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นตัวของ 1.0 2.0 3.0 แล้วก็ 3.0 บวก 1.01 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ เป็นคำสำคัญนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ มันจริงมันเป็นแค่ standee แหละเนี่ยเดี๋ยวขยับให้ดูก็ได้นี่อย่างนี้แค่นี้เองนะครับ standee ตั้ง นะครับ ก็คือเราอ่ะจะเอาตัวเนี้ยมาตั้งเสียบฐานนะครับผมแล้วก็ โชว์ว่าแบบเอ้ยเป็นประโยคสำคัญตั้งไว้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้าสุ่มได้2อันก็ดีเพราะว่ามันจะมีคู่กันคือ 3.0 1.0 เนี่ยจะมีเป็นคู่ๆมีทั้งหมด8แบบ อยากได้อีกแบบหนึ่งแต่สุ่มไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรฮะก็เป็นฐานตั้งเฉยๆ standee สวยๆแบบเวลาตั้งแล้วได้ feeling ดีนะครับผม อันที่2ครับรางวัล G นะครับผมรางวัล G เป็นผ้าครับนี่ฮะจะเห็นลายผ้าตัวนี้นะครับว่ามีผ้าทั้งหมดกี่ลายจะมีผ้าแบบผืนเล็ก5ตัวละครนะครับกับผืนใหญ่5แบบนี้นะครับผมอ่ะไอ้3แบบนี้ผมเลือก3แบบนี้ก็คือผมเลือกคู่นี้กับใบนี้ใบนี่ ที่การปะทะกันระหว่าง01กับ13ถ้าไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ อันที่2คือที่วิ่งฉากวิ่งรวมนะครับผมฉากวิ่งรวมก็คือฉากบน วิ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นฉากวิ่งในตำนานที่จัดการเทวทูตนะครับผมตัวที่มันมาจากบนฟ้านะตัวที่10นะครับผม อันนี้ก็ เป็นผืนผ้านะครับค่อนข้างสวยดูผ้านะครับตัวนี้แล้วก็ H ครับรางวัล H คือแฟ้มครับผมซึ่งผมอ่ะมันมีแฟ้มหลายแบบมากแต่ว่าผมอ่ะเลือกแฟ้มอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นแฟ้มในตำนานคู่สาวในตำนานนะครับผมก็คือ โซริวอาสึกะแรงเล่กับชิกินามิอาสึกะแรงเล่ครับ ก็ตัวชิกินามิจะเป็นชุดสีขาวส่วนโซริวจะเป็นชุดสีแดงนะครับ ก็โซริวเนี่ยจะเป็น ตัวร่างนี้แล้วก็มี02ร่างปกติ Type 02ปกตินะครับผมเป็นติ๊กเกอร์นะนี่เป็นติ๊กเกอร์นะครับผมเขาแถมมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิคินามิอาสึกะแรงเล่ก็จะเป็น02 Type แบบ พิเศษนะครับผมอัลฟานะครับนี่ร่างโหดร่างโหดนะตอนที่มันกลายร่างได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สวยนะจริงๆถ้า ลงทุนหน่อยคือซื้อเหมาหมดกะเอาโมเดลด้วยเนี่ยผมว่าอาจจะคุ้มก็ได้เพราะตัวพวกนี้สวยมากๆนะครับจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เป็นรางวัลไม่ดีนะแต่มันก็คุณภาพสูงนะอย่าลืมว่าเป็นของลิขสิทธิ์Evangelion แล้วก็เป็นของที่น่าสะสมมากๆนะครับอันนี้ก็ ถ้าเรียกว่าเกลือก็จะว่าได้เพราะว่า หมดไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามองว่ามันสวยมันคุ้มมันก็คุ้มแหละเพราะของพวกนี้ก็เป็นของ official ที่อาจจะหาซื้อไม่ได้ในราคาแบบ50 บาท100 บาทเนาะนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปครับผมแล้วเจอกันครับ